อดลงไปกินข้าวว่าฝนตกหนัก หมาห้ามเปียกหมาห้ามเปิด หมาจะทำยังไงอีกสิบนาทีห้าโมง หมาจะได้กินไหมข้าวอ่ะ ฮะน่าสงสารหมา ทำยังไงอะ ทำยังไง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 เอ้ยทำยังไง รอก่อนอีกแป๊บหนึ่ง นะไงแม่เอาเสื้อกันฝนใส่ให้ นะเดี๋ยวใส่เสื้อกันฝนลงไปแม่ไปเอาเสื้อกันฝนก่อน นะเดี๋ยวไปดูสถานการณ์ข้างล่างด้วยว่าแฉะแค่ไหนพาเพลินรอก่อน โอเค ว้าว เอาอะไรลงไปเปล่าแล้วมันจะเปียกไหมไม่ต้องเอาลงไปได้มั้ง เห่อหอยไว้ช่วงนี้ อ่า ค่อยๆลงค่อยๆลงพาเพลินดูมันนะ เอาไปทางนี้ทางนี้นี่นี่นี่ออกประตูนี้ออกประตูนี้ไม่เปียกลูกพาเพลินมานี่มาประตูนี้ นะ ไปประตูนี้เออออกทางนี้ออกทางนี้ป้า เอาเตรียมข้าวให้ลูกก่อน คอยอยู่ตรงนี้คอยตรงนี้ป้าทำอยู่ ป้าทำอยู่คอย เนี่ยเดี๋ยวหอยก็เปิดเดี๋ยวเอาลงมาเนี่ยฮะ ไหนดูดิ เออจะได้ไม่เปียกเนี่ยฝนสาดไปหมดแล้ว ปิดไหมเออ เห็นไหม เดี๋ยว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 เขาก็มา เออมาแล้ว อยากอีก ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ยาใกล้หมดยังคะ เดี๋ยวก่อนลูกป้าเขาใส่ยาก่อนเออใจเย็นเขาประดิษฐ์กว่าแม่อีกเห็นไหม
คอยจะกินอะไรให้อร่อยต้องคอยใจเย็น
ค่อยๆเออเห็นไหม ตาลูกดูตาพะเพลิน
อืม คอย
สายตาคืออ้อนวอนบอกว่าป้าเร็วๆเหอะ อย่าบังนะแม่อยู่ตรงนี้เออ
คอย คอยก่อน อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
จับหูลูกลงนะ เออ อากินไปนะแม่ไปเก็บบ้านก่อน ไปดูกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมนางจ่อยของเราถึงได้สตอเบอแหลขนาดนี้ค่ะ
ขอเลย อืมนี่นี่นี่ กัดแข็งกัดแข็ง โอ้เจ็บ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 
พาเพลินป้าเจ็บ พาเพลิน ใครคืออยากจะบอกว่าสมควรโดนอ่ะเพราะว่าไปแกล้งลูกก่อน แกล้งพาเพลินมันก่อน หอมมันไว้หอมมันไว้หอมไว้ หอมมันไว้ หอมมันไว้
เหนื่อยไหม เหนื่อย เหนื่อยไหม เออ
เหนื่อยแล้วเอาเหนื่อยเหรออะไรวะอะไรวะเหนื่อยเหรอ เอ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมนี่ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น <laughs> ช็อต feel เหรอ
เป็นไรเป็นไร เหนื่อย
เหนื่อยก็นอนไป นอน เอออยู่ๆก็ stun ไว้
เลย
stun ไปเลยเจอผ้าห่อเข้าไปเจอผ้าห่อเข้าไป stun เลย เป็นไรลูก ฮะเป็นไรอ่ะ
เจ็บอะไร
เจ็บอะไรตรงไหนป้าเขาแกล้งอะไรบอกสิบอกแม่มาหาแม่นี่มามาโอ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 มา
ไปหาแม่ก่อน
โอโอ โอ้ยตอแหล
โอ้
โอ้ ดูดิ โอ้ ป้าเล่นแรงเหรอ
เล่นเองเล่นเองแรงเอง
ป้าทำหนูเจ็บเหรอหรอป้าทำหนูเจ็บเหรอโอ้ โอ้โอ้โอ้น่าสงสารกอดกอดกอดโอ้ ดูมัน โอ้ เจ็บเจ็บเหรอหนูเจ็บมา
อ้อนอ้อนแม่
โอ้ โอ้
อย่างนี้ละอ้อนแม่
อื มโอ้ยโอ้ย
นี่นี่แน่นี่แน่
อย่าโดนอีกอย่าโดนอีก
นี่แน่